สวัสดีค่ะนี่นะคะก็ช่องนินินเชียงตุง Ni Nin in Myanmar นะคะวันนี้นี่จะมาใน เล่าสู่กันฟังนี่ขออนุญาตใช้ชื่อนี้นะคะเกี่ยวกับเมืองเชียงตุงบ้านเกิดเมืองนอนของนี้นั่นเองนะคะซึ่งPPFC คนไทยหลายๆท่านรู้จักเชียงตุงกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะมาจากละครนะคะไม่ว่าจะมาจาก เครื่องแต่งกายในละครเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะมาจากสาวๆน้องๆยูทูบเบอร์นะคะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านนะคะที่ยังไม่รู้จักเมืองเชียงตุง มีสอบถามเข้ามากันเยอะมากว่าเกี่ยวอะไรกับเชียงใหม่ไหมเกี่ยวอะไรกับเชียงรุ้งไหมเพราะเห็นเป็นเชียงเหมือนกันนะคะซึ่งนี้ขออนุญาตเล่าเกี่ยวกับเมืองเชียงตุงนิดหน่อยแล้วกันเนาะถ้าข้อมูลของนี้ไม่ครบถ้วนนะคะหรือขาดตกบกพร่องไปตรงไหนพี่ๆท่านไหนมีข้อมูลก็ช่วยเสริมให้นี้ด้วยนะคะแล้วก็นี่จะได้มีข้อมูลใหม่ๆเนาะเพิ่มขึ้นนะคะก็เมืองเชียงตุงนะคะตั้งอยู่ในทิศตะวันออกในรัฐฉานของประเทศสาธารณรัฐสหภาพเมียนมานะคะแต่ในคลิปนี้นี่ขออนุญาตใช้ ง่ายๆแล้วกันเนาะก็คือประเทศพม่าแล้วกันนะคะตั้งอยู่ในทิศตะวันออกของประเทศพม่าอยู่ในรัฐฉานซึ่งประเทศพม่าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น7รัฐ7มณฑลนะคะ7รัฐ7มณฑลก็คือ7รัฐ7เขตนั่นเองเนาะ ใน7รัฐเนี่ยจะเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ซะส่วนมากนะคะแล้วก็ตั้งชื่อตามชนกลุ่มน้อยส่วน7เขตเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของชาวพม่าซะส่วนมากนะคะ7รัฐมีอะไรบ้างนะคะรัฐที่1ก็คือรัฐกะฉินที่มีภูเขาน้ำแข็งภูเขาปุตาโอนะคะเมืองหลวงของรัฐกะฉินก็คือเมืองมิตจีนา โอเค รัฐที่2ก็คือรัฐกะยาเมืองหลวงของรัฐกะยาก็คือลอยกอนะคะรัฐที่3ก็คือรัฐกะเหรี่ยงเมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยงก็คือผะอัน รัฐที่4ก็คือรัฐชินนะคะรัฐชินเมืองหลวงของรัฐชินเนี่ย ฮาคา ซึ่งนางงามช่วงที่ผ่านมาที่ประกวดเวทีหนึ่งนะคะที่นางงามประจำชาติของพม่าสวมชุด ประจำชาติของชินแล้วก็ยกเมสเซจหนึ่งนะคะที่ขึ้นมาเนาะและได้รับรางวัลชุดประจำชาติปันอันนั้นแหละค่ะรัฐชินนะคะรัฐที่5ก็คือรัฐมอญมีเมืองหลวงเป็นเมืองมอละแมง หรือที่คนไทยหลายๆคนเรียกว่าเมาะลำเลิงหรือเมาะลำไยนะคะเรื่อง เมืองนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่า นี่เคยดูละครเรื่องหนึ่งอะนะคะที่เกี่ยวกับเมืองนี้ก็คือมาเมียนะมาเมียเป็นสาวแม่กะคนพม่าเมืองเมาะลำแมง งามล้ำเหมือนเดือนสองแสงคนมาแย่งหลงฮักสาวใช่ไหมคะถ้าเนื้อเรื่องผิดหรือว่า เสียงไม่ค่อยดีก็ขออนุญาตด้วยนะคะก็คือรัฐมอญเนาะรัฐที่6ก็คือรัฐยะไข่ มีเมืองหลวงเป็นเมืองซิดดวยนะคะแล้วก็รัฐที่7ก็คือรัฐฉานของเรานั่นเองนะคะรัฐฉานเนี่ยหลักๆเลยก็คือมีเมืองหลวงเป็นเมืองตองจีแต่เนื่องจากว่ารัฐฉานของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าถ้าแบ่งพม่าเป็น4ส่วนรัฐฉานของเราเป็น1ใน3ส่วนค่ะฉะนั้นรัฐฉานเนี่ยโอเคเมืองหลวงเป็นตองจีแต่ก็ยังแยกเมืองหลวงอีก2เมืองเพื่อที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะปกครองแบบ ไม่กว้างเกินไปอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแยกเมืองหลวงออกมาเป็น3เมืองรัฐฉานมีเมืองหลวงทางทิศใต้คือเมืองตองจีมีเมืองหลวงทางทิศเหนือคือเมืองลาเซียวแล้วก็มีเมืองหลวงทางทิศตะวันออกก็คือเมืองเชียงตุงบ้านเกิดเมืองนอนของนี้นั่นเองนะคะทีนี้เมืองเชียงตุงเนี่ย ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของรัฐฉานอยู่ทิศตะวันออกของน้ำโค้งน้ำโค้งภาษาไทยใหญ่นะภาษาพม่าจะเรียกว่าตันวินมิดแล้วก็ภาษาไทยจะเรียกว่าแม่น้ำสารวินนะคะเมืองเชียงตุง ของเราเนี่ยติดกับอะไรบ้างนะคะเราจะติดกับประเทศจีนยูนนานเนาะแล้วก็ประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทย จากเมืองเชียงตุงนะคะเดินทางไป เมืองลาเมืองลาก็คือชายแดนจีนนะคะ จากเชียงตุงไปเมืองลาเนี่ยระยะทางประมาณ90กิโลเมตรเองนะคะส่วนจากเชียงตุง เดินทางไปท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กก็คือชายแดนที่ติดกับประเทศไทยเนาะข้ามแม่น้ำสายไปก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะระยะทางประมาณ163หรือ165เนี่ยแหละนะคะกิโลเมตรเนาะ ข้อมูลก็ บางเล่มก็บันทึกไว้ว่า163กิโลเมตรบางเล่มก็บันทึกไว้ว่า165นะคะอันนี้นี่ก็ขออนุญาต160กว่ากิโลเมตรแล้วกันเนาะถ้าเรานั่งรถจากเชียงตุงไปแม่สายจากแม่สายมาเชียงตุงระยะทาง160กว่ากิโลเมตรเนี่ยก็นั่งรถประมาณ3ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมงนะเอาทำไมมันนานจังอ่ะคือด้วยระยะทางนะคะเป็นภูเขาคดเคี้ยวแล้วก็ทางไม่ค่อยดีแล้วก็อีกอย่างก็คือทางแคบด้วยนะคะเชียงตุงของเราก็จะเป็นเมืองหลวงของ รัฐฉานตะวันออกนะ Eastern Shan เนาะรัฐฉานตะวันออกนะคะก็จะเป็นจังหวัดเชียงตุงจังหวัดเชียงตุงเนาะก็จะมีอำเภออยู่3อำเภอนะ district เนาะ district ก็ขยายนะคะพม่าจะเรียกขยายก็คืออำเภอมีอยู่3อำเภออำเภอที่1ก็คืออำเภอเชียงตุงอำเภอที่2ก็คืออำเภอท่าขี้เหล็กและอำเภอที่3ก็คืออำเภอเมืองสา จากอำเภอเนี่ยก็จะแยกเป็นอีก township township ก็น่าจะเป็นเมืองเนาะเป็นเมืองนะคะจะมีอยู่10 township 10 เมืองมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีเชียงตุงมีเมืองเชียงตุงมีเมืองขาดนะคะแล้วก็มีเมืองเปงเมืองเปงเนี่ยก็จะแยกเป็นเมืองเล็กๆอีก2เมืองก็คือเมืองเปงกับเมืองตงตาและอีกเมืองนึงนะคะก็คือเมืองยางเมืองยางเนี่ยก็จะแยกเป็นอีก2เมืองก็คือเมืองยางกับเมืองปอก อีกเมืองนึงก็คือเมืองลา อันนี้เนี่ยจะอยู่ใน ในเขาเรียกอะไรอำเภอเชียงตุงเนาะ ส่วนอำเภอท่าขี้เหล็กนะคะก็จะมี township หรือเมืองอยู่3เมือง township ที่1เมืองที่1ก็คือเมืองท่าขี้เหล็กก็จะแยกเป็นเมืองเล็กๆไปอีก3เมืองก็คือเมืองท่าขี้เหล็กเมืองเชียงลาบแล้วก็เมืองตาเลอนะคะเมืองที่2ก็คือเมืองพะยากแต่เมืองพะยากนี่ไม่มีแยกเนาะส่วนเมืองที่3 township ที่3ก็คือเมืองยองเมืองยองจะแยกเป็นเมืองเล็กๆอีก2เมืองก็คือเมืองยองกับเมืองยู่นะคะอันนี้อยู่ใน อำเภอท่าขี้เหล็กส่วนอำเภอสุดท้ายก็คืออำเภอเมืองศาสตร์นะคะก็จะมี township นะเมืองอยู่2เมืองก็คือเมืองศาสตร์เมืองศาสตร์เนี่ยก็จะแยกเป็นเมือง2เมืองเล็กๆก็คือเมืองศาสตร์กับเมืองโคกนะคะส่วนอีกเมืองนึงก็คือเมืองตนแยกเป็นเมืองเล็กๆอีก3เมืองนะคะเมืองที่1ก็คือเมืองตนนั่นแหละเมืองที่2ก็คือเมืองฉะนั้นจังหวัดเชียงตุงมีอยู่3อำเภออำเภอที่1ก็คืออำเภอเชียงตุงอำเภอที่2ก็คือ ท่าขี้เหล็กและอำเภอที่3ก็คืออำเภอเมืองศาสตร์นะคะประชากรที่อยู่ในเมืองเชียงตุงส่วนมากจะเป็นไตขืนนะหรือที่คนไทยเรียกว่าไทยเขินนั่นเองนะคะก็จะเยอะสุดเนาะรองลงมาก็จะเป็นไทยลื้อไทยเหนือนะคะแล้วก็จะมีไตหลอยไตหลอยก็คือไทยดอยลัวนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีชนกลุ่มเล็กๆอีกไม่ว่าจะเป็นลีซอนะคะอาคาลาฮูว้าแดง แล้วก็จะมีปะดองนะคะแล้วก็จะมี พม่าแล้วก็มีอินเดียเนาะอันนี้ก็จะอาศัยอยู่รวมกันในเมืองเชียงตุงนะคะภาษาเราใช้ภาษาอะไร ถ้าภาษาราชการเวลาเรา ไปทำบัตรประชาชนเราไปต่อใบขับขี่หรืออะไรแน่นอนอยู่แล้วเราใช้ภาษาพม่านะคะแต่ในเมืองเชียงตุงเราจะใช้เป็นภาษา ไตขืนไทยใหญ่ นะคะแล้วก็ไทยเหนือนะคะปะดองเขามาเข้าตลาดเขาก็จะใช้ภาษาไทยใหญ่ ว้าแดงนะหรือ มูเซอร์อาคาเวลาเขามาในกาดหลวงเนาะเขาก็จะใช้ภาษาไทยใหญ่บ้างก็ใช้ภาษาพม่านะคะก็สื่อสารกันนะคะส่วนไทยขืนไทยเหนือไทยลื้อ บางทีเราก็ใช้ภาษาของตัวเองนั่นแหละสื่อสารกันเพราะรู้เรื่องเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่สำเนียงเท่านั้นนะคะแต่ส่วนมากเวลาไปโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไตเขินไตเหนือไทยลื้อหรือไตดอยก็แล้วแต่เราจะใช้ภาษาไทยใหญ่เนี่ยเป็นภาษากลางในการคุยกันค่ะคนไทยมาเที่ยวเชียงตุงคุยกับคนท้องถิ่นรู้เรื่องไหมรู้เรื่องค่ะ 90% รู้เรื่องแน่นอนเพราะอะไรเพราะภาษาไทยเหนือไทยเขินไทยลื้อไทยลอยของเราเนี่ย คือภาษาล้านนากับภาษาอีสานมาบวกมารวมกันแล้วก็คือภาษาของเราอะ70-80เนี่ยก็คือภาษาของเรา ฉะนั้นคุยกันรู้เรื่อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เราโตมากับละครช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 นะ เราดูละครไทย เราฟัง ภาษาไทยตั้งแต่เด็กๆ ฉะนั้นนะคุยกับคนท้องถิ่นรู้เรื่องแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเป็นไทยเขิน ไทยลื้อ ไทยเหนือเนี่ยเราจะใช้ภาษาธรรมนะ ก็คือภาษาพื้นเมืองที่เป็นภาษาธรรมของทางเชียงใหม่อะค่ะ ก็เราจะใช้ตัวหนังสือนั้นเนาะ สำเนียงก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นภาษาไทยเราก็ฟังออก ง่าย เราได้เปรียบไทยใหญ่เมืองอื่นๆตรงที่เรามีภาษาขืนนะคะ ภาษาพื้นเมืองก็คือภาษาธรรมตัวหนังสือธรรมของทางล้านนานั่นแหละนะคะ กาคากาขางาจาซาจาสัญญาตาทาตาฐานาอันนั้นแหละนะคะ เราได้เรียนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะทำให้เราเข้าใจภาษาไทยง่าย เหมือนกันไหมเหมือนกันค่ะ แบบเรียนเนาะแบบเรียนก็จะเป็นก้าไก่ไหลกันอยู่ในสวน ฟังออกไหมคะก้าไก่ไหลกันอยู่ในสวนกอไก่ไล่กันอยู่ในสวนข้าไข่มีอยู่ไว้ในลัง ขอไข่มีอยู่ไว้ในลังนี่แหละค่ะคือภาษาของเชียงตุงฉะนั้นมาเที่ยวเชียงตุงไม่ต้องกลัวว่าจะคุยกับคนท้องถิ่นไม่รู้เรื่องแต่ถ้าไปคุยกับพม่าหรือ อินเดียก็รู้อยู่นะที่เชียงตุงไม่เหมือนที่พม่าเนาะแต่ถ้าไปคุยกับคนพม่าเขาก็คงไม่เข้าใจเพราะว่าพม่าส่วนมากเขาก็จะดูทีวีพม่าใช้แต่ภาษาพม่าเนาะซึ่งมันคนละทางกันมันคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าคนไทยจะเข้ามาเที่ยวเมืองเชียงตุงนะคะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บ้านเมืองหรือสถานการณ์โควิดนะคะถ้าดีขึ้นแล้วคนไทยอยากจะมาเที่ยวเมืองเชียงตุงนะต้องมายังไงเนาะก็อย่างแรกเลยพี่ต้องมาถึงแม่สายก่อนนะสุดเขตแดนสยามแม่สายแล้วเนาะพี่จะข้ามแม่น้ำสายเข้ามาเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่าเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือพี่จะทำ ใบผ่านแดนก็ได้นะคะใบผ่านแดนเนี่ยสามารถไปเที่ยวท่าขี้เหล็กเที่ยวเชียงตุงแล้วก็ไปถึงเมืองลาได้แต่ถ้าใบผ่านแดนก็คือทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะบังคับให้จ้างไกด์รู้สึกว่าไกด์ค่าจ้างไกด์วันละ 1,000 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็อันนี้ถ้าท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มก็ช่วยเสริมให้หน่อยนะคะแต่ถ้าพี่ไม่อยากจ้างไกด์พี่อยากจะเที่ยวเองอยากจะ backpack นะชอบแบบลุยๆอันนี้พี่ต้องขอวีซ่าจากกรุงเทพมาถ้าพาสปอร์ตของพี่มีวีซ่านะคะพี่ข้ามผ่านแดน มาถึงท่าขี้เหล็กพี่ไม่ต้องจ้างไกด์เลยก็คือพี่สามารถ เช่ารถนะคะหรือซื้อตั๋วรถมาถึงเชียงตุงไปเที่ยวถึงเมืองลาได้เลยนะคะอันนี้ก็สองทางเนาะทีนี้ ถ้าเราจากท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงเนี่ยระยะทาง160กิโลเมตรเนี่ย เราสามารถสัญจรไปด้วยอะไรก็รถค่ะส่วนมากจะนั่งรถเพราะว่า160กิโลเมตรก็3ชั่วโมงครึ่ง4ชั่วโมงเองนะคะก็นั่งรถไปได้เนาะ เครื่องบินมีไหมมีค่ะท่าขี้เหล็กก็จะมี สนามบินท่าขี้เหล็กแล้วก็เชียงตุงก็จะมีสนามบินเชียงตุงนะคะบินจากท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงถ้าเครื่องบินก็คือ ประมาณ25นาทีอุ้ยตกใจตุ๊กแก ตกใจตุ๊กแก นะคะที่บ้านคุณยายมีตุ๊กแกด้วยนะคะรู้สึกฝนจะตกหรืออะไรหรือเปล่าหรือเขาหิวน้ำหรือเปล่าเนาะเขาก็เลยมาตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกโอเคทีนี้นะคะถ้าเราจะนั่งเครื่องบินมาได้ไหมก็ได้นะคะนั่งเครื่องบินจากท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงก็ได้แต่ตั๋วเครื่องบินก็คือเราต้องจองล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เป็น2อาทิตย์อย่างเงี้ยถึงจะได้แล้วจากท่าขี้เหล็กนั่งเครื่องบินมาเชียงตุงเนี่ยมีทุกวันไหมไม่ได้มีทุกวันอาทิตย์หนึ่งมีประมาณ3วันหรือ4วันเนี่ยแหละนะมีแค่นี้เองจากถ้านั่งเครื่องบินจากท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงเนี่ยก็ประมาณ ไม่ถึง20นาทีมั้ย <laughs> ประมาณแค่10 12นาทีหรือ15นาทีนี้ไม่แน่ใจ นี่เคยนั่งไหมเวลานี้จะไปท่าขี้เหล็กเนี่ยนี่จะไปแม่สายเนี่ยนี่ก็นั่งรถไปตลอดนะคะซื้อตั๋วรถแล้วก็นั่งรถไปตลอด แต่ที่นี่รู้ก็คือเวลานี้กับเชียงตุงอะค่ะจากย่างกุ้งกับเชียงตุงเนี่ยมันไม่ใช่แบบบินตรงอะเนาะย่างกุ้งมาแวะจอดมันตะเลคนที่จะลงมันตะเลก็ลงไปก่อนเราก็นั่งรอนะเพราะจุดหมายปลายทางของเราเป็นเชียงตุงจากมันตะเลก็บินไปลงแฮโฮคนที่จะลงแฮโฮก็ลงไปแล้วคนที่จะขึ้นมาก็ขึ้นมามันเหมือนรถเมล์อะที่จอดอะเครื่องบินของเราเหมือนรถเมล์ที่จอดไปเรื่อยๆนี่ก็นั่งรอบนเครื่องแล้วจากแฮโฮก็จะไปลงท่าขี้เหล็กก่อน คนที่จะลงท่าขี้เหล็กก็ลงไปนะนี่ก็นั่งรอเพราะนี่จะกลับเชียงตุงพอ คนลงไปหมดแล้วนะคะจากท่าขี้เหล็กก็จะบินมาเชียงตุงนะระยะทางน่าจะ12นาทีหรือ15นาทีนี้แหละนี่ไม่แน่ใจนะคะถ้าท่านไหนอยากจะนั่งเครื่องบินก็จองตั๋วเครื่องบินไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะท่าขี้เหล็กเชียงตุงเนาะก็สามารถจองได้แต่ก็ จะเป็น ราคา US นะถ้าต่างชาติต้องจ่ายเป็น US อย่างถ้าเป็นคนท้องถิ่นเนี่ยก็จะอีกราคาหนึ่งถ้าเป็นต่างชาติก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็นั่งรถค่ะแค่3ชั่วโมงเองแล้วเราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ด้วย3ชั่วโมงที่ว่าเนี่ยคือรถส่วนตัวหรือไม่ก็รถเช่าที่เราเหมามาเลยนะคะแต่ถ้าเรานั่งรถบัสเนี่ยประมาณ4ชั่วโมง4ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเขาก็จะไปแวะให้เข้าห้องน้ำแวะให้ทานอาหารแวะให้ซื้อของฝากอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะนานหน่อยเนาะโอเคเชียงตุงมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะคะหลักๆเลยก็คือวัดวาอาราม เชียงตุงจะไม่เหมือนทางย่างกุ้งย่างกุ้งจะมีเจดีย์เยอะมากใช่ไหมคะทางพม่าจะมีเจดีย์เยอะแต่ทางเชียงตุงเราเนี่ยจะมีวัดเยอะนะวัดที่เด่นๆดังๆเลยก็คือ 1. วัดพระเจ้าหลวงละแข่งนะคะหรือว่ามหาเมียดมุนีนั่นเองนะคะ 2. ก็จะเป็นวัดหัวควงนะหรือวัดอินหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนอกจากวัดก็จะมีหนองตุงนะหรือว่าหนองตุงหนองตุงเนี่ยตอนเย็นๆเขาก็จะไปออกกำลังกายกันเยอะเลยก็มีขายปิ้งย่างขายหม่าล่านะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยหนองตุงเนี่ยตอนเย็นๆเริ่มไม่คึกคักละเพราะเขาหันมาคึกคักกันทางหนองคำหนองคำนี่แถบ รอบๆหนองคำเนี่ยขายเป็นอาหารสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วเห็นได้ยินข่าวมาว่าเขาจะทำเหมือนตอนนี้เขาทำใหม่แล้วเนาะสวยงามมากเลยก็คือ จะทำเป็นตลาดนัดกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ข้อมูลยังไม่ชัวร์นะคือได้ยินข่าวมานะคะนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองแล้วก็จะมีต้นไม้ยางใหญ่ๆสูงๆนะคะท่านไหนที่เคยมาเชียงตุงแล้วก็ไปถ่ายรูปเนาะสมัยนั้นก็คือยังธรรมชาติอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยนะก็มีนายทุนเข้ามาทำเป็นสวนดอกไม้เป็นน้ำตกเล็กๆเป็นร้านกาแฟก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เมืองเชียงตุงของเราเนี่ยจะโด่งดังมากใน กลุ่มที่ชอบ trekking นะฝรั่งจะชอบมากเลยเชียงตุงนอกจากสีป้อแล้วเนี่ยฝรั่งจะชอบมาเที่ยวเมืองเชียงตุงมากเพราะว่าเขาจะ trekking ก็คือเดินป่าเดินเขาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ ไปชมหมู่บ้านชาวแอนนะคะหมู่บ้านชาวอาคาหมู่บ้านชาวพี่น้องลาฮูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโด่งดังเรื่อง trekking มากเลยศาสนานับถือศาสนาอะไรมากที่สุดนะคะเราจะนับถือศาสนาพุทธมากที่สุดรองลงมาก็จะมีคริสเตียนนะอ้าวไทยใหญ่ก็นับถือคริสเตียนมีซี่บ้านกังนาหลวงไงเนาะอันนั้นก็นับถือคริสเตียนนะคะแล้วก็จะมีนับถืออิสลามนะมุสลิมเนาะมุสลิมอิสลามเนาะก็มีนะคะแล้วก็ส่วนน้อยที่นับถือผีบรรพบุรุษอย่างนี้ก็มีนะที่อยู่ตาม ชนบทอย่างเงี้ยค่ะในตัวเมืองเชียงตุงของเราเองเนี่ย ในเวียงเนี่ยจะแบ่งเป็นเขต5เขตก็คือเขต1เขต2เขต3เขต4เขต5นะส่วนนอกเมืองนะคะอย่างเช่นกัดฟ้าที่นี่ไปตลาดมาหรือทางกัดเต่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเอิ่งเนาะเราจะเรียกว่าเอิ่งนะคะเอิ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด31เอิ่งนะแต่ชื่ออะไรบ้างอันนี้นี่ก็ไม่ได้เจาะลึกมาขนาดนั้นนะคะก็รู้แค่หลักๆที่เด่นๆดังๆเลยก็อย่างกัดเตานะคะกัดไทยหรือกัดฟ้าหรือเมืองลาบเนาะทางในเมืองเจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้แค่เท่านี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ลงลึกสักเท่าไหร่อาหารการกินนะคะอาหารการกินของเราก็คือถ้า คนไทยมาเที่ยวเนี่ยคือสบายใจได้เลย พี่ FC ท่านไหนที่แบบเอ้ยทานยากจะทานได้ไหมโอ้สบายใจได้เลยนะคะเพราะว่ากับข้าวของเราก็คือเหมือนทางภาคเหนือเลยนะน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมู นะคะแล้วก็ที่ขึ้นชื่อของเรามากที่สุดที่ไม่มีที่ไหนเลยในรัฐฉานไทยใหญ่ที่อื่นๆเมืองอื่นๆไม่มีเลยก็คือข้าวซอยน้อยลอยน้ำนะ <laughs> ข้าวซอยน้อยลอยน้ำหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าชันพิซซ่านะคะก็คือพิซซ่าของไทยใหญ่นั่นเองนะข้าวซอยน้อยลอยน้ำเนาะก็ลองชิมดูมาถึงที่เชียงตุงนะนอกจากข้าวซอยน้อยลอยน้ำแล้วเนี่ย เด่นๆดังๆเลยก็จะมีข้าวแลงฟืนนะคะหรือว่าข้าวฟื้นข้าวฟื้นขาวข้าวฟื้นโทนะคะหรือข้าวกันจิ้นนะคะก็มีเนาะก็ต้องลองชิมนะคะมาถึงที่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ผักกาดแกงผักกาดใส่ถั่วเน่า อันนี้อร่อยนะคะก็ เรื่องอาหารการกินนี่ถ้ามาเที่ยวเชียงตุงนี่ไม่ต้องห่วงเลยแต่ถ้ามากับทัวร์ส่วนมากเขาก็จะลงร้านอาหารอยู่แล้วเนาะร้านอาหารก็จะแบบต้มยำกุ้งนะคะผัดคะน้าหมูกรอบผัดกะเพราหรืออะไรก็คืออาหารไทยเลยแหละนอกจากอาหารไทยใหญ่ที่เราทานกันแล้วนะคะในเมืองเชียงตุงเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีชนกลุ่มอยู่รวมกันเยอะมากนะคะเราก็จะมีอาหารจีนก็มีนะร้านอาหารจีนก็มีเยอะนะตอนเช้าๆอยากจะไปกินเกี๊ยวไหม ติ่มซำไม่มีนะมีแต่เกี๊ยวนะคะตอนเย็นๆอยากจะกินซาลาเปาไหมข้าวต้มไหมก็มีนะคะหรืออยากจะกินปิ้งย่างของจีนหม่าล่านะก็มีเนาะหรืออยากจะกินอาหารพม่านะไม่ว่าจะเป็นม่วงหินคาขนมจีนน้ำยาปลาหยวกกล้วยนะคะหรือ หมูสะเต๊ะวัดตาโต๊ะโทของพม่านะคะหรือจะเป็น ละพะเยชานมนะคะหรือโรตีองโรตีเปปลาตาอะไรทัตยาอะไรก็มีครบเราสามารถไปหาร้านอร่อยอร่อยร้านอะไรแบบได้เลยนะคะซึ่ง สตรีทฟู้ดนะถ้าสตรีทฟู้ดเนี่ยก็ค่อนข้างสะอาดท่านไหนที่แบบมาเที่ยวพม่าแล้วเอ้ยสตรีทฟู้ดพม่าแบบไม่ไหวเลยแต่ถ้ามาที่เชียงตุงสตรีทฟู้ดเชียงตุงเยี่ยมเลยนะคะแล้วเชียงตุงใช้เงินอะไรนะคะซึ่งเชียงตุงเราเนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ติดจีนนะอยู่ติดลาวอยู่ติดไทยนะคะหลักๆเลยในประเทศของเราเวลาเราซื้อจับจ่ายซื้อของกันเราใช้เงินจาร์ดนะสกุลของพม่าแต่ถ้าคนไทยมาเที่ยวเวลาไปซื้อของนะคะก็มีหลายๆร้านอยู่เหมือนกันที่รับเป็นเงินไทยบาทนะคะ ถ้า เราไปซื้อของกินเนี่ยถ้าเขาไม่รับก็เราก็สามารถไปแลกในตลาดได้เลยในตลาดนี้มีประมาณ 20-30 ล้านเลยนะคะเอาโต๊ะมาวางเก้าอี้วางแล้วก็เอาเงินใส่ในตู้ก็คือแลกกันอย่างนั้นเลยเนาะก็สามารถไปแลกในตลาดได้นะคะเชียงตุงมีกี่ฤดูก็เหมือนประเทศไทยเลยค่ะมีอยู่3ฤดูนะคะก็คือฤดูหนาวนะคะพฤศจิถึงกุมภาเนาะแล้วก็มีฤดูร้อนนะคะก็คือมีนาถึงเท่าไหร่อ่ะ <laughs> มิถุนาแล้วก็ ฤดูฝนนะก็จะเป็นกรกฎาถึงตุลานะอันนี้ก็คือจะเป็น3ฤดูนะคะที่เชียงตุงเนาะเชียงตุงหนาวมากไหม มีบันทึกไว้ว่าเชียงตุงเนี่ยเคยหนาวถึง1องศาแต่ปัจจุบันนะคะไม่ได้หนาวขนาดนั้นแล้วแล้วร้อนเท่าไหร่อ่ะร้อนเคยมีบันทึกไว้ว่าร้อนเคยร้อนถึง41องศาก่อนที่เราจะออกมาเที่ยวนะคะถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะบอกเพื่อนเขาว่า have a nice trip มีความสุขกับการเดินทางนะมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะแต่ถ้าเป็นเอเชียของเรานะคะเวลาเราจะไปเที่ยวญาติหรือเพื่อนบ้านเราเขาจะสั่งว่ายังไงคะเขาจะบอกว่าอย่าลืมของฝากนะ <laughs> อันนี้น่าจะเหมือนกันเนาะในเอเชียทั่วๆไปเหมือนกันหมดเลยนะคล้ายๆกันเนาะเกือบจะเหมือนกันหมดเลยนะคะฉะนั้นมาเที่ยวเชียงตุงถ้าจะกลับไปซื้ออะไรไปฝากญาติหรือพี่น้องดีนะของฝากจากเชียงตุงหนึ่งเลยก็คือชุดนะชุดไตขืนนะบัวคว่ำบัวหงายหรืออะไรก็ได้ที่เราชอบเนาะชุดไทยใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะสองถ้าเป็นของกินนะคะของกินที่เชียงตุงเนี่ยที่แนะนำก็จะเป็นรถด่วน <laughs> รถด่วนที่เมืองไทยก็มีเนาะที่เมืองไทยก็มีนะคะก็คือถั่วเน่าค่ะซื้อถั่วเน่าไปฝากนะคะหรือไม่ก็ซื้อเตาเตาก็คือสาหร่ายแต่เนื่องจากว่าประเทศของเราเนี่ยยังผลิตสาหร่ายแบบสำเร็จรูปเหมือนเมืองไทยไม่เป็นเนาะยังเป็นสาหร่ายแบบธรรมชาติมากอะที่ไปหามาแล้วก็มาผสมถั่วเน่าใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตากแห้งเนาะมันก็จะได้มาเป็นแผ่นเราไปทอดกินหรือไม่ก็ไปย่างกินก็ได้นะคะของฝากจากเชียงตุงมีอะไรอีกนะถ้าท่านไหนอยากจะได้ธนาคารก็สามารถหาซื้อไปได้นะธนาคารเนี่ยปลูกที่เชียงตุงไม่ได้แต่ก็คือไปนำจากพม่ามาขายเนาะราคาก็จะค่อนข้างถูกนะคะขนมตุ๊บตับถั่วตัดมีไหม <laughs> ตุ๊บตับถั่วตัดนี่อันนั้นต้องไปทางหงสายย่างกุ้งนะคะที่เชียงตุงไม่มีเนาะก็เยอะแยะเลยค่ะเครื่องสานนะคะถ้าท่านไหนชอบแบบงานฝีมือเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสานนะคะชุดพื้นเมืองหรือ ถั่วเน่านะคะเตานะคะหรือของกินอะไรก็แบบไปเลือกหาซื้อได้เลยเนาะแต่ จะคล้ายๆกับทางล้านนานะคะทางภาคเหนือฉะนั้น ของฝากเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะที่แตกต่างกันเนาะก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะโอเคก็อันนี้ก็คร่าวๆนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะถ้าขาดตกบกพร่องไปตรงไหนก็ช่วยเสริมให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปแล้วนะก่อนที่จะลานะคะขอฝากช่อง Ni Nin เชียงตุง Ni Nin in Myanmar ด้วยนะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ